ไม่เป็นไรหรอกแค่ชิ้นเดียวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย
โอ้ยเหยียบโอ้ยทำไง
เฮ้ยคุณทำไมทิ้งขยะเรี่ยราดแบบเนี้ย
แล้วทำไมอ่ะคุณมีหน้าที่เก็บคุณก็เก็บไปดิทำไมฉันจะทิ้งเนี่ย อิ่มละน้องคะ
ค่ะ
มาเก็บจานให้พี่หน่อยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเก็บจานให้นะคะ
เก็บไปหมดเลยนะคะ
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วก็ เต็นท์ที่พี่จองไว้2เต็นท์นะคะที่เช็คอิน
อ๋อสองเต็นท์ด้านล่างนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่กินเสร็จแล้วก็เดินเล่นแป๊บหนึ่งได้ไหมคะพอดีว่าหนูต้องไปทำความสะอาดก่อนนะคะ
น้องคะ นี่มันกี่โมงแล้วคะพี่มาตั้งแต่กี่โมงยังไม่เสร็จอีกเหรอคะ
อ๋อเมื่อกี้พอดีว่าลูกค้าเพิ่งเช็คเอาท์อะค่ะ
ทำไมทำอย่างนี้เนี่ยเสียเวลามากเลยอ่ะ
แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวหนูไปทำความสะอาดให้ค่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกลินนี่ รอมาเช้านี่ รอแป๊บเดียวเอง
รอตั้งนานแล้วจะไปอยู่ที่ไหนอะ
ใจเย็นนะ มาเที่ยวทั้งที
นิโคแกจะให้นั่งตากแดดรอตรงนี้เหรอ
อ๋อ
ร้อนจะตายเนี่ย
ไม่เป็นไรเลย อากาศเย็นดีออก
โอ๊ย ช่างเถอะถ้างั้นอะ งั้นก็มาเก็บจานพวกนี้ให้หมดเลยนะจะไปเดินเล่นช้าก็ช้าเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
เก็บไปหมดเลย
เอาไปนี่ปะ
มาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้
แม่เดี๋ยวจานวางไว้ตรงนี้นะ
จ้ะ เมจิเมื่อกี้เสียงดังโวยวายอะไรลูกค้าโต๊ะนั้นเขาทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเราเก็บเต็นท์แล้วก็เก็บโต๊ะช้าแม่
เอ้าเขาเพิ่งมาไม่ใช่เหรอลูกค้าเมื่อกี้เพิ่งเช็คเอาท์ตอนเที่ยงนี่เอง
หนูก็บอกเขาไปแล้วนะแม่
เอารีบไปเก็บเต็นท์ให้เขาแล้วกันเดี๋ยวเขาจะโมโหอีกไหนๆเขาก็มาพักผ่อนแล้วไปลูกไป
ค่ะแม่
ดูแลลูกค้าให้ดีนะ
เอลิกหนาวไหม
ลูกค้าคะเดี๋ยวเชิญทางนู้นเลยนะคะ
ครับผม
ไหนเต็นท์เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะอันนี้หลังแรก เป็นลูกค้าสองหลังนะคะสีเขียวทั้งสองหลังนี้เลยค่ะ
อืม แกพักหลังนี้ไปละกัน
อ่ะได้
ฉันจะพักหลังนู้น
โอเค
โอเค
ไปดูที่พักกันดีกว่า
หลังนี้เลยค่ะ
หลังนี้เหรอ ไหนขอดูซิ โอเค ขอบใจมากนะ
มีอะไรเรียกใช้เพิ่มเติมได้นะคะ
จ้ะ ถ่ายรูปเช็คอินหน่อย สวยดีนะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อีมิโคอยู่ไหนเนี่ยชวนไปเล่นน้ำหน่อย มิโค ไปเล่นน้ำกัน
อะไร กำลังนอนได้ที่
โอ้ย จะมานอนขี้เกียจอะไรยะเพิ่งเที่ยง
เออป้า
โอ้ เดี๋ยวเอาขนมไปกินด้วย ซูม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 เลยซูมเลย
อะไรโอ้เรื่องมากจริงๆ
ซูม ถ่ายตรงนี้ให้หน่อย
แต่ location มันสวยนะแต่แบบเดี๋ยวแค่คนอ่ะ จริงๆ โอ้โห
มันยวบอยู่นะเธอ
โอ้
ขึ้นมา
อยู่ตากล้องมันเหนื่อยกันเนาะ หา
ถ่ายเอามุมสวยๆนะเอาแบบไม่อ้วน เอาครึ่งตัว
โอ้ เออสอง เฮ้ยนี่พอก่อนไหม ร้อนแล้วอ่ะ
เพิ่งได้กี่สิบรูปเองเนี่ย
จะร้อยละสิบอะไรอ่ะ
ไป
พอแล้วมันร้อนอ่ะ
กินขนมดีกว่า
เล่นน้ำไป
ฉันเอาขนมมากินอยู่เต็นท์อะไปไปกินเต็นท์
เออไป มาเที่ยวหรือมาทำงานวะเนี่ย พอมันร้อนอ่ะพักเถอะไป กินขนมกินน้ำเย็นๆไป
เพิ่งได้กี่รูปเองเนี่ย
จะร้อยแล้วมั้ง อร่อยอ่ะ
แล้ว
เฮ้ย
อะไร
จะทิ้งลงน้ำได้ยังไง
ถ้ามันจะทิ้งไม่ได้ก็มันกินหมดแล้วขี้เกียจเอาไปทิ้งขยะ
สกปรก
ถังขยะมันอยู่ตั้งข้างบนเนี่ยมันไกล
ทำอย่างนั้นเลย สารปลา
ไม่เป็นไรหรอกแค่ชิ้นเดียวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
น่ะ
โอ้ยเหยียบหมูใหญ่ทำไง
ไปละ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไหลไปตามน้ำเองอะ
โอ้ ใครจะเก็บให้เธอ
ก็เดี๋ยวเราก็ไปรอเก็บนู่นนะ พวกแม่น้ำปิง
เฮ้ยคุณทิ้งขยะแบบนี้ได้ไงเนี่ย
อุ้ยถ่ายไว้ คนดีแล้วจะไปเก็บทำไมเนี่ย ก็ปล่อยให้มันไหลไปก็จบ
เฮ้ยคุณทำไมทิ้งขยะเรี่ยราดแบบเนี้ย
แล้วทำไมอ่ะคุณมีหน้าที่เก็บคุณก็เก็บไปดิทำไมฉันจะทิ้งเนี่ย
เฮ้ยเลยนี่
เฮ้ย
ทำอย่างนั้นเลยอย่าทะเลาะกันเลยใจเย็นๆค่อย
จะเป็นอะไรแกอย่ามายุ่งได้ไหมฉันจะทิ้งอีกเนี่ยทิ้ง
เฮ้ยเลยนี่พอก่อนพอก่อนพอก่อน
เฮ้ยคุณคะ
ไปเลย ทิ้งเนี่ย
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับนี่ใจเย็นดิ
ทิ้ง ทิ้งไปเลย
นี่ทำอย่างนั้น
เก็บสิเป็นหน้าที่คุณอ่ะ ไม่ได้เจ้าของรีสอร์ทมาเป็นแค่พนักงานอ่ะ
ขอโทษนะคะคุณแต่คุณทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกจริงๆนะคะเอาขยะทิ้งแม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อย่ามาพูดมากไปเรียกเจ้าของรีสอร์ทมาไหนเจ้าของรีสอร์ทอยู่ไหน
อะไรกันคะเสียงดังโวยวายอะไรกันลูกฮะ
เขาทิ้งขยะลงในแม่น้ำมาแม่
อ้าวคุณทำไมทำอย่างนี้ล่ะคะ ทิ้งขยะเรี่ยราดลงแม่น้ำได้ไงคะอย่างนี้แม่น้ำก็สกปรกหมดสิคะคุณ
ฉันเป็นลูกค้าคุณนะ
เป็นลูกค้าก็ถูกต้องแล้วค่ะแล้วคนอื่นมาเที่ยวอ่ะแล้วมันสกปรกอ่ะถ้าเป็นคุณคุณอยากมาเที่ยวไหมคะ ทำไมไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดล่ะคะถ้าคนทำกันอย่างเงี้ยแล้วจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนให้ท่องเที่ยวล่ะคะคุณมันก็มีแต่ขยะอะค่ะคุณ
ฉันทิ้งแค่คนเดียวเองนะคนอื่นไม่เห็นทิ้งกับฉันนี่
ถ้าคนนะทุกคนคิดเหมือนคุณนะทิ้งคนละชิ้นน่ะแล้วบ้านเมืองเราจะเป็นยังไงล่ะคะคุณ คิดดูสิคะคุณ
ทำไมคุณมาด่าลูกค้าแบบนี้เนี่ย
ถ้าคุณน่ะคิดว่าคุณเป็นลูกค้าแล้วคุณจะทำแบบนี้ได้อ่ะ ทางรีสอร์ทเราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าไม่ทำตามกฎกติกาของรีสอร์ทเราอะค่ะ รีสอร์ทเราอะ พึ่งพาธรรมชาติกับแม่น้ำอย่างเงี้ยนะคะคุณถ้าคุณทิ้งขยะและทำลายธรรมชาติอย่างเงี้ยเราก็ต้อนรับคุณไม่ได้นะคะ
เออนี่ขอโทษเขาเถอะ เราสามารถเที่ยวกันน่ะ นะอย่าทะเลาะกันเลย
ใช่ค่ะถ้าทุกคนทำอย่างนี้จะทำยังไงคะ
ทำยังไงดีเนี่ย เออก็ได้ ฉันขอโทษแล้วกันเอาขยะมาฉันไปทิ้งเอง
นี่ค่ะของคุณค่ะ
เปียกน้ำหมดแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะที่ให้ความร่วมมือ มาลูกปะ
แล้วนี่ไปทิ้งแบบว่า พักผ่อนกัน
ร้อนก็ร้อน ไปทิ้งขยะ
โอเคดีมากดีมาก ฝากทิ้งด้วยนะ
ได้ทีแล้วเอาใหญ่เลยนะ ไปเลย
โอ้ใครโทรมา